<laughs> ย่อนดึงย่อนดึงครับผม โอ้มันอมสวบครับผมสวบ ตัวนี้สวบ โย เบิ้ลสองครับเบิ้ลสอง <laughs> เบิ้ลสองนี่ครับ ครับพี่น้องผม ตกปลาหาอยู่หากินครับ เมื่อนี้มาตกปลากดครับผม มาครับหน้าธิรพงศ์ครับ ธิรพงศ์เตาง่อย <laughs> นี่ครับ เนี่ยที่ใส่เมื่อนี้ก็คือเก่าครับผม สวบ สวบคือเก่าครับ ก่อนสิตกปลาครับผมเฮ็ดน้ำปูแน่จักหน่อย เพื่อปูวันไหนมันครับ โอ้ยลูกหลานหาอยากให้กิน มันครับ โอ้ ผมมีแก้วครับผม แก้วบวกเรื่องมา <laughs> อ่ะรับเสร็จปูแน่จักหน่อยครับ เอาปะ ยกเลยนะ ยกเลยนะ
ดำโคเลยวะ
ดำเลยยังไงท่านนายกมาเลย แดดเป็นแดดครับมือนี้ โอ้ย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 
นิดเนาะ ไปจับคันไว้เลยไปจับคันไว้
เป็นยังได้ไม้ป่าเดือดยังบ่พอต้องขอเจออยู่ในป่าเดือดนี่ <laughs>
อ๋อผมยา
ไม้ป่าเดือดครับไม้ป่าเดือดโอ้ยตะกัวผมใหญ่โพดว่ะ ไม้กะห่วยนิดหน่อยครับผม โอ้คุณอยู่ ปลาโตไม่ใหญ่ปานใดนะ
โอ้โห
โอ้ ยเกือบกลัวถึงเมาตาแล้ว เว้ย ดึงแบบนี้วะ
ถึงพูดถึงป่านี่เองครับ
ปลาโตไม่ใหญ่ปานใดครับผม ส่วนมากก็ดึงเนี่ยเล็ด กินอยู่บ่นี่เนี่ยเก่าใต้ อยู่ครับผม ลูกกระจอก <laughs> เก็บเป็นเบิดเก็บเบิดเป็นบ่ใส่นี่
ไปเลย
<laughs> ตัวน้อยก็เอาครับผม
ค่อยนะแต่มันบอกหมูมัน
เดี๋ยวนี้บอกงูมัน แบบเนี่ยติดอยู่เบ็ดได้วันหนึ่งอ่ะ เนี่ยค่าอยู่เบ็ดหน่อยๆนึง
แล้วบอก
มาแล้ว
ใช้พองาม
ไปน้อยๆครับผมปลาโตซ้ำนี่แหละ ที่จริงคันอยากให้ปลางามฮะจะใส่น้ำ คันใส่น้ำแล้วสีมันที่ ติด อยู่ปะ เดี๋ยวครับ มาเรื่อยๆครับผม <laughs> ตัวงามครับมาเรื่อยครับ
หยอดเป็นเทียน
โอ้ยตกไก่แท้
ใหญ่เลยว่า
นี่ใหญ่อยู่ขนาดเลย <laughs> ย้อนดึงย้อนดึงครับผม ต้องเที่ยวละ มันคือเรื่องย้อนลงใส่บัตร โอ้ย
โอ้
หลุดจ้อย
ย
ไปบอกงูแล้วหลุด
โอ้ยสามตัวเลยดิ ขึ้นมาดูว่าน้ำไหน
โอ้ยต่อโอ้ต่อมาไว้ยี่นี่
ต่อหม้อเลย
โอ้ ยแล้วจ้ะ
เด็กย้อนไง ย้อน
อยู่เสยได้ป่าฮะ
ปลาก็อยู่เฉย
เออ ก็ต่อมาครับเมื่อกี้นี่ปลาอยู่เสยครับ เนี่ยเจ้าเพิ่นบ่อยากไปตึกน้ำบ่
เวท
ข้าวิน
เวทอนามัย โอ้ยวันยุทธกับไฟยุทธกันดอก
อ๋อหยุดบ่ต้องยา
ยุทธตัวเออบัวเห็นงานเห็นงานคนนึงเลยตั้งไว้ตั้งเวท
อ๋อตาย
เห็นลูกตอนเลยบาท
มันไปบอกหมู่เลย ปลาตัวบ่ใหญ่ครับผมแต่ก็กะพอได้ดึง <laughs> พอได้ม่วนอยู่
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
โอ้มันอมตั้งแต่ตอนไหนวะนี่ อมเนี่ยบ่ฮู้โต <laughs> จะอมเนี่ยแต่ตอนไหนครับผมบ่ฮู้โตเลย
ลุก ตอนเดียวนะ
นี่เลยครับเด้อ สวบครับผมสวบ ตอนน้ำไหลมันขึ้นอยู่บ่ดิ
อยู่นะครับนะครับน้ำมันแห้ง โอ้ยอมจะ
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ อยากห่างแล้วมันไปบอกหมู่มันแหละ
นัดนัด
โอ้ เตือนบ่ตอดเลย อยู่บาด นี่ครับผม มากันเรื่อยๆครับแม่ลงข้อตัวนี้
แต่ว่า
<laughs> สวบลงข้อเลยครับ โอ้ เอามันตอดเรื่อยๆ ดี สอดแจ้งกับสอดแจ้งเนี่ย ตัวน้อยกับยามันเลย
อยู่ได้ใครอยู่
เจ้าสอดแจ้งบ่ได้เนาะ
ได้ครับ เพื่อนเข้าไปกับเขาเว้นเขาเนี่ยเขา
ตัวนี้ดึงแม่งตัวนี้ นี่ครับผม ไส้สวยๆ ก็มีอยู่ครับผม สวบคือเก่าครับผม สวบคือเก่า สวบ โยโยโย
หลายงานทั้งงานครบแน่ทั้งแน่ทั้งอยู่เอง โอ้
โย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 
เออ ของกัน
เบิ้ลสองครับ เบิ้ลสอง <laughs> เบิ้ลสองเลยครับ ไอ้ถุงอ้อยหาเอาทิ้งเพื่อนนี้
เออ ใช้งานได้
โอ้ นี่เลย ไง
ใส่สวย
ตัวใหญ่ก็มาครับ ตัวใหญ่ก็มา ตัดตัวหน่อย กอดอยู่ ตาหอมนั่นก็
ไม่หอมหรอก
ง่ายไหมครับผม นี่ บักใหญ่เลยครับ เหยื่อสวบเฮา โอ้ ได้การครับ ได้การ นี่ครับผม ผลงานของเฮา พอได้แกงครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ <laughs> นานๆ จะเจอไม้แบบนี้ครับผม เอา มื้อนี้กะเมื่อยแล้วครับผม ค่ำแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน มักคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ